สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้นะครับผมพี่แจ็คมาแนะนำนะครับในการใช้นะครับระบบ All Login นะครับของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาในการล็อกอินเข้านะครับในขั้นตอนแรกนะครับเด็กๆครับเด็กๆจะต้องอาทำตามนี้ก่อนนะครับผมทำตามขั้นตอนที่พี่บอกนะครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องไปเช็คก่อนว่าเราเนี่ยได้ทำการลงทะเบียน All Login ไว้หรือเปล่านะครับผมโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็ม เอฟ เอ นะ เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับไซต์นี้เนาะนะครับ เอ็ม เอฟ เอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับจากนั้นนะครับเด็กๆนะครับกดปุ่ม Sign นะครับผม Sign in รหัสเราเข้าไปได้เลยครับทุกคนครับเราจะต้องเริ่มต้นทำใหม่นะครับผมตามพี่เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนเนาะนะครับเมื่อใครที่ล็อกอินเข้ามาแล้วเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ Open แล้วก็เปิดใช้งานแบบนี้นะครับนั่นแสดงว่าเราเคยลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมก็ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับเราจะต้องมากดปุ่มคำว่า remove นะครับเราจะทำเป็นขั้นตอนพร้อมกันเลยนะครับกดปุ่ม remove ออกครับใส่เลขประจำตัวครับเพื่อ confirm ครับเมื่อ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับผมปิดใช้งานนะครับผมทุกคนจะต้องเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเด็กๆครับให้ไปที่เว็บไซต์ในการลงทะเบียนในการลงทะเบียนเปิดระบบนะก็คือเว็บไซต์ a l l login dot k u dot a c dot t h ครับเว็บไซต์นี้นะครับทำตามพี่นะ login นะครับ all login dot k u dot a c dot t h นะครับจากนั้นนะครับเด็กๆนะครับมองหานะครับบรรทัดที่เขียนว่า account console นะครับมันจะสามารถเอาเมาส์นะครับกดลิงก์เข้าไปได้นะครับจากนั้นนะครับเมื่อเข้ามาเจอหน้าจอแบบนี้นะครับเราจะต้องทำการลงทะเบียนนะครับโดยการ sign in ก่อนนะครับถ้าใครเข้าจาก พี ซี จะอยู่ขวามือถ้าเขาถ้าใครเข้าจากโทรศัพท์มือถือนะครับนะครับให้เด็กๆหานะครับเมนูมันจะเป็นขีดขีดสามอย่างนี้สามขีดให้กดเข้าไปแล้วหาคำว่า login ถ้าใครไม่มีเนี่ยลองพยายามหานะปุ่ม login มันจะอยู่แถวๆนั้นนะครับเราก็เข้าเว็บไซต์เออเราก็ login ด้วย username นะครับของเราเนาะเมื่อล็อกอินแล้วนะครับจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับสิ่งที่น้องๆจะต้องทำนะครับนั่นก็คือนะฮะน้องๆจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน Google มาก่อนนะครับแต่ถ้าใครโหลดมาแล้วนะครับก็ให้เปิดนะครับเว็บไซต์นะครับเอ่อกดเปิดแอปพลิเคชัน Google Authent ขึ้นมานะครับ
ลองได้น้อง
ถ้าลงทะเบียนไว้แล้วนะครับมันจะมีคำว่า KU All Login อยู่นะครับแต่ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเลยนะครับทีนี้น้องๆที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับพี่จะขอนิดนึงนะครับให้น้องๆนะครับ
ๆคืออาจจะ
คลิกตรงบรรทัดที่เขียนว่า KU All Login แล้วมีหลายคลิกค้างไว้เนอะในแอปนะ
ขึ้นนะ
แล้วก็ลบมันทิ้งนะครับ เพื่อจะลงทะเบียนใหม่นะครับ กับตอนนี้พร้อมกับพี่นะครับ สิ่งที่น้องๆจะต้องทำนะครับ ก็คือเมื่อลบออกแล้วนะครับ น้องๆเปิดแอปพลิเคชัน Authenticator มานะครับผมมันจะมีเครื่องหมายบวก Google Authenticator มามุมขวาด้านล่างนะครับปุ่มเครื่องหมายบวกสแกน
นะ กด นะ
คิว อาร์ครับ
เลย
สิ่งที่ต้องทำต่อมานะครับผมก็ใส่ชื่อนะครับของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้นะครับ ส่วนสิ่งที่ใส่ตามนะครับ
ต้องเอา
นั่นก็คือ one time code นะครับ น้องๆบางคนอาจจะสงสัย อ้าวถ้าเคยทำไปแล้วเนี่ยใส่ตรงเนี้ยแต่มันไม่ผ่าน
ทำไม
น้องๆทำตามพี่ก่อนนะนะทำตามพี่ก่อนนะครับอ่ะเราก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับขึ้นมาแล้วก็ใส่ one time code นะครับ one time code จะมีเวลาของมันอยู่นะ ถ้ามันใกล้จะหมดเวลานะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวรหัสให้ใหม่ แล้วเราก็ค่อยใส่ใหม่ก็ได้ถ้าเราใส่ไม่ทันนะครับอ่าแล้วมันจะผ่านเนาะแบบนี้นะครับ
เมื่อเป็น
นั่นหมายความว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆครับ เราสามารถเข้าไปดูที่เมนูตรง personal info ได้นะครับ ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ นั่นแสดงว่าเรานะครับล็อกอินแล้วก็ลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเรากด sign out ได้เลยครับเด็กๆครับ เว็บไซต์นี้จะปิดไปเลยเนาะ เราก็จะปิดครับ sign out ออกนะนะครับ
เอา
แล้วก็นะครับเด็กๆเข้ามาที่เว็บไซต์ เอ็ม เอฟ เอ เหมือนเดิมนะครับ มาดูซิว่าเราลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่นี้ได้หรือเปล่านะครับ กด sign in ครับ ใส่นะครับ username กด sign in ครับ ถ้าหน้าจอแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ All Login นะครับน้องๆครับ ถ้าน้องๆเคยลงไว้ที่เครื่องเพื่อนก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เครื่องเพื่อนจะไม่สามารถสแกนได้แล้วเนาะ เพราะว่ามันตอนนี้มันอยู่ที่เราแล้วนะครับอ่ะกด sign out ออกครับ จากนั้นนะครับเราเข้าไปที่เว็บฟาร์มเนาะ
เว็บไซต์
น้องๆครับจำไว้เลยครับ ตอนนี้เราลงทะเบียนที่โทรศัพท์มือถือเครื่องของเราแล้วนะครับ เราพอเวลาเราล็อกอินนะครับในระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัยก็ตามนะครับ ถ้ามีปุ่มคำว่า All Login ตัวนี้นะครับ น้องๆนะครับก็จะ กดเข้าไปนะครับ ใส่เพียงแค่ username ครับ แล้วก็ password จากนั้นกด sign in ครับเด็กๆครับเห็นไหมมันจะไม่ได้ให้เราสแกน คิว อาร์ code แล้วนะครับอ่ามันจะเป็น one time code แบบนี้นะครับ มีน้องๆหลายคนบอกว่าผมก็ขึ้นแบบนี้แล้วผมก็ใส่ one time code อันนี้ไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ นั่นแหละครับที่น้องไม่ได้เพราะว่าน้องอ่ะเคยไปลงทะเบียนโดยใช้เครื่องคนอื่นลงทะเบียน เพราะฉะนั้นเนี่ย one time code อ่ะมันจะอยู่ที่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ หรือว่าเครื่องของเพื่อนนะครับ แต่เมื่อกี้เรากดตรง เอ็ม เอฟ เอ เนี่ยในขั้นตอนแรกๆเนี่ยเราได้ remove เนี้ยเราก็ของเพื่อนเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ละนะครับ มันจะมาอยู่ที่เครื่องเราแทนละนะครับ เราก็เพียงแค่ใส่นะครับ one time code ที่อยู่ในเครื่องเราลงไปนะครับ ได้เลยครับ ถ้าใส่ถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถนะครับเข้ามาที่ระบบ EduFarm อันนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่ยังเข้าไม่ได้นะครับ วันจันทร์นะครับ ให้เอาโทรศัพท์มาที่ห้องบริการการศึกษานะครับของคณะนะครับ ที่ชั้นหนึ่งนะ แล้วก็มาเจอพี่ได้เลยนะครับ ตอนเช้านะครับผม โอเค สวัสดีครับ